เรื่อง ผู้ค้นหาโทษด้วยปาก ผู้ใดย่อมสรรเสริญผู้ที่ควรนินทา หรือย่อมนินทาผู้ที่ควรสรรเสริญ ผู้นั้นชื่อว่า ย่อมค้นหาโทษด้วยปาก ไม่ได้ประสบสุขเพราะโทษนั้น ความพ่ายแพ้การพนันด้วยทรัพย์ทั้งหมดพร้อมด้วยตนเป็นโทษน้อย การที่ยังใจให้ประทุษร้ายในท่านผู้ดำเนินไปดีแล้วนั่นแหละ เป็นโทษที่มากกว่า โทษการพนัน ผู้ที่ตั้งวาจาและใจอันเป็นบาปไว้ติเตียนพระอริยเจ้า ย่อมเข้าถึงนรก สิ้น136,000นิรัพพุทธะ และห้าอัปพุทธะ